พอจะข่าวแบบนี้นะฮะต้องเอาข่าวดีๆอะไรไปขึ้นมาหน่อย
เราหาข่าวดีหน่อย
คือ มันมีปมปริศนาอยู่
ฮะ
มันก็เป็นหน้าที่นะ
ใช่
พนักงานสอบสวนเขาก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนไอเราในสื่อมวลชนเราก็ต้องไปทำข่าวสืบสวนสอบสวนเหมือนกัน
ครับ
เกาะติดหน่อย
นะครับเพื่อที่จะต้องคือคนสนใจอ่ะ
ครับ
แล้วมันเป็นเรื่องสะเทือนขวัญน่ะ
ครับ
ครับ
เรื่องอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญขนาดท่านรองผู้ว่าท่านยังโดดลงมาเล่นคดีนี้เลย
อืม
พอทราบข่าวบอกเอ้ยที่ไหนอยู่ที่ไหนอะไรยังไงท่านไปเยี่ยมเลยท่านไปที่งานศพด้วยนะ
อืม
ท่านดร.ไกรนี่ไม่ธรรมดานะครับบอกโอ้โหมันสะเทือนใจมากนะครับเพราะท่านก็ดูเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนในเรื่องของเนี่ยยาเสพติดเรื่องต่างๆเพราะว่าพ่อเด็กนี่มีประวัติพัวพันยาเสพติดด้วย
อืม ทุกเรื่อง อืม
พัวพันในเรื่องของต้องคดีปืนด้วยอาวุธปืนด้วยอะไรด้วยนะ
หลายสาเหตุเหมือนกัน
แล้วก็ไอ้วันที่ไปเยี่ยมเด็กนั่น ยายของเด็กก็มาร้องนะพี่ชายของแม่
อืม ครับ
ก็มาร้องนะฮะตัวของผู้แม่ก็มาร้องว่าถูกข่มขู่
อืม
จะล้างบางกันบ้างอะไรกันบ้างนะก็มีอาการไม่ดีกับสื่อมวลชนเหมือนกันนะก็มีอาการนะญาติเขาต้องมาดึงไป
อ้าว เหรอ
กลัวจะทะเลาะวิวาทเพราะว่าคือคนเดียวนะ
อืม อืม
สื่อหลายเท้าหน่อย
อ๋อ <laughs> นึกว่ากลัวสื่อจะเป็นอันตราย
ไม่ใช่กลัวสื่อจะเป็นนะก็สื่ออยู่หลายคน
อ๋อเหรอ
อยู่หลายคนแต่ว่าสื่อเนี่ย สองเท้าแล้ววิ่งเร็ว
วิ่งเร็วฮะ
เอาแต่วิ่งหนีเร็ว
นะวิ่งเร็วที่หลายเท้าที่มีไปทำอะไรใครนะวิ่ง อย่าเข้าใจผิดไอ้ที่คุยว่าโอ๊ยหลายเท้าวิ่งนะ
<laughs> ผมเป็น ห่วงอาจารย์สุรพลคนเดียว
มันนี่รู้ฟอร์มอีกรู้ฟอร์มอีก
อ่า
นี่ผมห่วงอาจารย์นะกลัววิ่งไม่ทัน
ไม่ต้องเป็นห่วงผม
โอ๊ยไปเดาหัว
อย่าห่วงชีวิตผมเลย <laughs> นี่ไปห่วงเรื่องนี้เขาเรียกร้องให้กลับมาฉายตอนจบให้ได้
ฮะ
อ่า
เรื่องอะไร
เหนือเมฆ2เนี่ยโอ้โห
อ่า
อ๋อที่อยู่ดีๆหายไปเลยงั้นเหรอ
เฟซบุ๊กแทบระเบิด
ฮะ อืม
อืม เอ๊ะแต่ตามมาเนื้อหาดีนะ
แล้วนี่เขาไปสำรวจไป 96% ของผู้ใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่เห็นด้วยกับการถอดละครเหนือเมฆ
ครับ
อืม
2นะครับก็โอ้โหเจอก็ไปหลายวันนะเนี่ย
ครับเ
อ่านข่าวนี้จนเบื่อเลยนะ
อืม
ป็นประเด็นเลยเขาเรียกว่าประเด็น Talk of the Town
อืม อืม
แล้วนี่เขาไปทำโพลมาด้วยนะ
มันแปลว่าอะไร Talk of the Town นะ
มันพูดทั้งเมือง
พูดกันทั้งเมืองเนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะอาจารย์พูดแล้วฟังกันไม่รู้เรื่องจะเป็นคำนะเป็นวลีที่ฝรั่งเขาพูดกันก็คือ
มัน
ว่ากันทั้งลือกันให้แซ่ดเลยจริงเท็จยังไงนะครับมีรายละเอียดที่ลงหนังสือพิมพ์ในโซเชียล
ลือกันให้แซ่ด อืม
ครับ
เน็ตเวิร์ก
ครับ
นะฮะหลายเรื่องหลายตอนด้วยกัน
นี่ขนาดเขาไปทำโพลเลยนะ
นะ
บ้านสมเด็จโพล
ครับ
นะเขาไปสำรวจความคิดเห็นนะฮะ
ฮะ
ครับ
เกี่ยวกับการงดออกอากาศของละครเรื่องเหนือเมฆ2นะครับมือปราบจอมขมังเวท
ครับ อืม
ช่อง3ฮะ
อ่า
ผู้ตอบแบบสอบถามก็คือผู้ใช้งานทาง โซเชียลมีเดียเนี่ยฮะ
ครับ
ขอไป โซเชียลเน็ตเวิร์กนะสังคมออนไลน์นี่นะครับเขาไปเก็บโพลมาจากตรงนี้เลยนะกลุ่มตัวอย่างเยาวชนผู้ใช้งานในเครือข่ายสังคมออนไลน์หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กจำนวนทั้งสิ้น 1,511 คน
ครับ
เก็บข้อมูลเมื่อระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 มกราคมเนี่ย พบว่า96%ไม่เห็นด้วยกับการงดออกอากาศของละครเรื่องเหนือเมฆ2มือปราบจอมขมังเวท
อืม
ขณะที่2% เห็นด้วยและ2% บอกไม่แน่ใจ
อืม
นะครับนอกจากนี้83%คิดว่าการงดออกอากาศของละครเหนือเมฆ2เพราะว่ามีเนื้อหาเกี่ยวกับ นักการเมืองในขณะที่ร้อยละ 10บอกไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ร้อยละ 7บอกไม่แน่ใจและร้อยละ 95ไม่เชื่อว่าละครเรื่องเหนือเมฆ2มือปราบจอมขมังเวทมีเนื้อหาไม่เหมาะสมกับการออกอากาศ
อืม
เขาไม่เชื่อเลยนะ
เขาไม่เชื่อ
โอ้แล้วก็ร้อยละ
ครับ
2ก็เชื่อว่ามีเนื้อหาไม่เหมาะสมกับการออกอากาศแล้วก็ร้อยละ 3บอกไม่แน่ใจ
อืม
นะฮะแต่ว่าคือ83เนี่ยร้อยละ 83เนี่ยนะเขาไม่เชื่อ
อืม
เอาขออภัย ร้อยละ 10นี่ไม่เชื่อว่ามันจะบอกไม่เกี่ยวข้องอ่ะ
อ่ะ
อืม
เอาง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือร้อยละ 77ที่คิดว่าการงดออกอากาศของละครเรื่องเหนือเมฆ2เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐบาล
ครับ
นี่ 77เลยนะ
อืม
77% เลยนะ
ครับ
ในขณะที่ร้อยละ 12บอกรัฐบาลไม่เกี่ยวข้องร้อยละ 11บอกไม่แน่ใจ แล้วก็ร้อยละ 96อยากให้ช่อง3ออกอากาศละครเรื่องเหนือเมฆ2ให้จนจบบริบูรณ์
อืม
ร้อยละ 2บอกว่าจบแบบนี้ก็ดีแล้วแล้วก็ร้อยละ 2บอกไม่แน่ใจ นะ
คือเรื่องของเรื่องในคนดูละครเนี่ยอยากดูตอนจบ โอ้มันจะเหมือนดูตั้งนาน เริ่มเรื่องมาตั้งนานจะจบไม่ให้ดูตอนจบเนี่ยคนมันเครียด
แล้วจริงๆจบแล้วก็หมดเรื่องไปนะ
ก็ไม่มีใครคิดอะไรหรอกเขาดู คนดูละครส่วนใหญ่ดูเพื่อความบันเทิง
คือสรุปว่าเนี่ยคือเรายังไม่รู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรเพราะตอนนี้เนี่ยคือช่อง3ยังไม่ออกมาชี้แจงแค่นั้นเอง
อะไร อ่า
ชี้แจงไปแล้วเมื่อวาน
นะ ก็ชี้แจงไปคร่าวๆมันสั้นๆมันผิดมาตราเลยนะ
สั้นๆนะ 32
32แต่ว่าแต่จริงๆคนดูละครนะก็อยากดูตอนจบ
32หรือ37ก็ไม่รู้
อืม
อยากรู้ว่าจบเป็นไงทั้งที่รู้ว่าจบเป็นยังไงนะแต่ก็อยากดู เพราะละครไทยทุกเรื่องเวลาจบมันก็ไม่มีอะไรมากนะ
ครับ
ไม่ซับซ้อนอะไร
ไม่แน่หรอก
ไม่ได้
เอา
อาจารย์คราวนี้มันเรื่องเวทมนต์ใช่ไหม
ทิ้งปม ไม่เวทมนต์ก็ไม่ซับซ้อนอะไรเรื่องโกหกทั้งนั้น
<laughs> อาจจะ
เวทมนต์เป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นคน
ผมเลยโชค
เหรอ
มีเวทมี
ดี
อ่า
มนต์นะครับ
เพราะ
เนี่ยตั้งแต่ก่อนปีใหม่เนี่ย
ไม่ได้ดูเลย
ส่งปีเก่าไปจนถึงปีใหม่เนี่ยเปิดดูแต่มังกรหยกอย่างเดียวเลย
เหรอช่องไหนน่ะ
ตั้งแต่ภาค1ภาค2 YouTube
ดู YouTube
โธ่แล้วก็มันนี่มาถึงกระบี่มังกรหยกไปเลยยาวไปเลยก็เลยพ้น
เดี๋ยว
อืม
แต่พอมาดูโซเชียลมีเดียเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเห็นเลข3ขึ้นเต็มไปหมด
ต่อไปก็ตามด้วยฤทธิ์มิสั้น
อ๋อ
ลีกิมห่วง
คือละครเรื่องนี้มัน 14 ธันวา
คือมันเป็นช่วงพักสมองไงอันนี้มันเป็นหนังชุดไง
อ่า
หนังชุดหนังเก่าอะ
อ่า
ละครที่ก็
เป็นกระแสความคิดนะละครสะท้อน
ทีนี้มาดูหน่อยคนนี่เฉพาะปีใหม่นี่นะ
ครับ
ถูกคุมความประพฤตินะ
หืม
4,900 คดี
เรื่อง
เมาไงพวกเมาแล้วขับไง
อ๋อ
อืม
เมาแล้วขับนี่เป็นข้อมูลที่ต้องมาเล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าเขาตำรวจเขาตรวจจริงไง
อืม
ครับ
ครับ
เขาตรวจจริงตรวจจังแล้วก็ดำเนินคดีจริงเลยนะเพราะนั้นนี่เป็นข้อมูลที่ทางด้านอธิบดีกรมควบคุมประพฤตินะฮะ
อืม อืม
นางสาวฤดีสุวรรณมงคล
ครับ
ก็นำสถิติในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่เนี่ยจากการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนของสำนักงานคุมประพฤติทั่วประเทศนะฮะ
อือฮึ
ตั้งแต่ 27 ธันวาคมมาจนถึง 2 มกราคมนะ27 ธันวาถึง 2 มกราคมนะฮะในส่วนของกรม คุมประพฤตินะฮะมีคดีพระราชบัญญัติจราจรทางบกที่ศาลสั่งคุมประพฤติทั่วประเทศ 4,956 คดี
อืม
อืม
เป็นคดีเมาแล้วขับ
ครับ
4,635 คดี
โอ้โห
ขับรถประมาท16คดี
อืม
ก็16คดีนี่ถือว่าไม่มากนะทั่วประเทศนะ
มาไม่เมาไม่เมา
ครับ
แต่เมาแล้วขับที่ 4,635 คดีเนี่ยโอ้โหมันยังไงกันเนี่ย
แต่ว่าประมาท พันก็ได้ ครับ
สุด
แล้วก็มีคดีจากคดีอื่นๆอีก305คดี ซึ่งคดีเมาแล้วขับเนี่ยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
ๆอืม
ครับ
เมื่อเทียบกับเทศกาลปีใหม่ 2555 เพิ่มมากขึ้นถึงร้อยละ 20.63 นะ
อืม
เพิ่มขึ้น867 คดี
มันมีสองประเด็นในเรื่องเนี้ย
รวมถึงยังพบว่าส่วนใหญ่ที่ถูกศาลสั่งคุมประพฤติเป็นนักดื่มหน้าใหม่
อืม
อืม
อายุระหว่าง 30 ถึง 38 ปี
นะครับ
ร้อยละ 80 นะครับถึงร้อยละ 80 นะแล้วก็เป็นพนักงานบริษัทเอกชนร้อยละ
ครับ
อืม
68 แล้วก็จากสถิติผู้ถูกคุมประพฤติกว่า 6,000 รายพบว่ามีการกระทำความผิดซ้ำเพียงเล็กน้อย
อืมแสดงว่าใหม่
มันก็เลยยืนยันว่าเป็นหน้าใหม่
หน้าใหม่คือ
อืม
จำนวนมากเลย
มันมีสองประเด็นนะหนึ่งก็คือหน้าใหม่อันที่สองก็คือ
นี่อายเขานะเนี่ยสสสอ่ะ
รถใหม่ด้วย
สสสอายเขานะเนี่ย
เออ
โอ้โห
รณรงค์แทบแย่
มันขึ้นมาต้องเท่าไหร่นะ
อืม นะ
อืม
แล้วหน้าใหม่ทั้งนั้นเลยอายุ30ถึง38เนี่ย
ครับ
ครับ
นะครับ 6,000 กว่าคดีอ่ะโอ้โห
เออ
ก็แต่เดิมปีที่แล้ว
เพราะนั้น
มันขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม
ฮะ
ปีที่แล้วยังไม่ได้ซื้อรถไง
โอ
พอเมาแล้วไม่ได้ขับอาศัยเข้าไป
้ ไม่ไอที่ซื้อก็ยังไม่ออกเท่าไหร่
อ่า
ซื้อรถไม่ได้
อืม
ตอนนี้ซื้อแล้วยังไม่ใช่ซื้อไม่ใช่ซื้อไม่ได้นะ
อ่า
ซื้อแล้วยังไม่ได้
ซื้อรถแล้วยังไม่ได้รถ
ไม่ได้รถ
อืม
นี่น้องสาวผมซื้อยังไม่ได้ตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ย
ยังไม่ อ๋อยังฮะ
อ๋อเหรอ
เพราะนั้นอย่าเพิ่งไปปักใจว่ามันเป็นไอ้รถไอ้คันแรกมันยังไม่ออก
ไม่ แต่หน้าใหม่นี่คือคนที่
ออกยังไม่มาก
ออกรถไม่เกี่ยวกับรถคันแรกนะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับรถคันแรกแต่ว่าเป็นคนที่ได้รถใหม่ๆไงปีนี้ก็เลยไปฉลองซะหน่อยกับรถ
อืม
โอ้หรือไอ้คนหน้าเก่ามันรู้ทางละ
อาจจะใช้รถเก่าใช้อะไรก็ได้คนหน้าเก่าเนี่ยไม่มาแล้วรู้อยู่แล้วด่านอยู่ตรงไหน
<laughs>
คนที่โดนแล้วเนี่ยด่านอยู่ตรงไหนรู้แล้วถ้าไปตรงนี้แล้วออกตรงไหนเนี่ยรู้แล้ว
อ๋อแหละ โอ้โห
แม่เอ้ย
อ่า
ไปแต่นี่พอรู้แล้วจะได้เลิกนะไม่ได้กิน
จริงๆเออ
นี่จะเล่าให้ฟัง
เออ
เออ
เมื่อวานนี้พอดีไม่ได้ติดกล้อง
ฮะ
ถ้าติดกล้องนี่เดี๋ยวนี้เขามีกล้องติดหน้ารถเลยนะ
ติดรถใช่
อ่าอ่า
ขับรถไปเนี่ยนะ
ครับ
วิ่งผ่านสี่แยก คงคาราม
อืม
อ่า
เดี๋ยวกำลังจะผ่านสี่แยกคงคารามเนี่ยก็มีจักรยานยนต์นำหน้าอยู่คัน
ครับ
อืม
เขาหมวกกันน็อกใส่ในตะกร้า
นะฮะ
อ่า
ผู้ชายวัยรุ่น
ครับ
ครับ
พอใกล้จะถึงสี่แยกคงคารามเขาก็ชะเง้อขวา
อ่าฮะ
โยกตัวไปทางขวาดูว่ามีจราจรไหม
ดูอะไร โอ
อ่
้
พอเห็นมีเขาก็เอื้อมมือขวาไป
า อ่า
มือขวาจริงๆมันบิดคันเร่งนะ
ใช่
ครับ
เอาเอื้อมมือซ้ายสิเอื้อมมือซ้ายเ
อ่าอ่าอ่า
เออ
พราะมันจับมือขวาไง
อ่า
แล้วก็โยกตัวไปดูพอดูเห็นปั๊บก็เอามือซ้ายเอื้อมไปหยิบหมวกแล้วก็มาสวม
ใส่ใส่
อืม
ไม่ได้ใส่สายรัดนะ
อืม
อ่า
พอพ้นไป
คว้าออก
มันเอาออก
เออเก่งนะ
แล้วพอไปถึงสี่แยกอรุณ
ใส่อีก
มันก็ชะเง้อดูอีกพอเห็นมีจราจรคว้ามาสวมอีก
เออ เออ
อ่า
ทำไมอ่ะ
อันนี้
พอพ้นแยกอรุณมันเอาออกอีก
เออ
แล้วมันก็ไปเจอแยกอาชีวะ
อืม
อันนั้นเลยนั่นเหรอ
ก็ใส่อีก ก็ถามว่ามันขี่รถมีความสุขไหมนะ
จริงๆแล้วหมวกกันน็อกเขาไว้คือเขาไว้ป้อง
อันนี้มันเอาไว้ให้การตำรวจเห็น
กันตำรวจแล้วก็หมวกกันน็อกเนี่ยมันไม่ดี เพราะมันลดความหล่อไง
อ๋อเหรอ
โอ้โห
เป็นหมวกที่ไม่ดีไงพอใส่แล้วมันไม่หล่อก็ต้องถอดเวลาขี่รถแล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกมันจะหล่อ
เวลาซื้อไม่ซื้อไอ้ที่มันใส่แล้วหล่อไง
ครับไม่มีสตังค์
ไม่
ไปซื้อใบ150มาใส่ก็อย่างนี้แหละ
โอ้โหเราขับรถตามหลังที่เรามองนะสมเพชเลยนะ
อืม
แม่ถ้ามีอะไรจะถ่ายรูปไปให้ลูกมันดูให้หลานมันดูให้พ่อแม่มันดูที่ว่าโอ้ลูกคุณเป็นแบบนี้นะ
อืม อืม
ประจานเลย
โอ้โหมันคือเห็นแล้วเนี่ย แล้วรถมันกำลังแน่นๆด้วยนะ
อืม
แม่ไอตอนมันเอี้ยวตัวทิ้งตัวออกไปเพื่อดูว่าข้างหน้ามีจราจรหรือไม่เนี่ย
อ่า
โอ้เป็นไง
โอ้โห ถ้ามันโดนรถเฉียวไปได้นะ
ครับ
เออฮะ มันก็เป็นเรื่องอะ
แม่จะลงไปยืนสมน้ำหน้าเลย <laughs> เห็นสภาพ โอ้โห
ไม่ยอมใส่หมวกกันน็อก
แม่
ที่จริงมันแหม
อืม
มันน่าไปถึงมันใส่รัดคางไว้ทำไมรัดคาง
อ่า อ่า
แม่มันน่าดำเนินคดีนะ
ครับ
ดูแล้ว เห็นแล้วมันโยก
ตำรวจตำรวจ
เออ
ไปโยกมาสามสี่แยกเนี่ย
ตำรวจเนี่ยเห็นคนใส่หมวกกันน็อกก็ดีใจแล้วจะรัดคางหรือไม่คางก็โอ้โหขอให้ใส่เถอะเพราะว่า ใส่จับไอ้คนไม่ใส่นี่ก็เบื่อแย่แล้วนะจริงๆนะเบื่อนะเขาไม่ใช่ไม่เบื่อนะ
ครับ
เออ
เขาเบื่อเขียนใบสั่งเมื่อยมือ
นี่มีร้องเรียนมาอีกรายนะเพราะว่าช่วงปีเก่าปีใหม่แล้วก็มาช่วงเนี่ยมาเนี่ยเมื่อสักไม่กี่วันเองวันที่5หรือเท่าไหร่เนี่ยเขาร้องเรียนมาอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ฮะ
อืม
เรื่องเวลาไปเรียกเขาตรวจเนี่ย
ครับ
อืม
เจ้าที่ตำรวจเนี่ยนี่ของแก่งอาจารย์เลยนะผมฝากไปถึงท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับด้วยนะครับ
ฮะ ฮะ ครับ
คือเขาไปงานบวชเนี่ย
อืม
บวชลูกชายคุณชัยวัฒน์อ่ะ
อืมอืม
ฮะ
หัวหน้าอุทยานแก่ง
ครับ
คืนกลับมานี่อยู่เรียกเขาตรวจเรียกเขาลงจากรถนี่จะตรวจปัสสาวะมั่งอะไรมั่งนี่นะ
อืม อืมอืม
อืม
ว่าเป็นสารเสพติดนี่นะ
อืม
คือใช้คำพูดไม่ดี
อืม
ใช้คำพูดไม่ดีนะมันไม่สุภาพ
สุภาพหน่อย อืม
นะครับนี่เขาก็ร้องเรียนมาเพราะว่า แหมมันโอ้ คือดูคนเนี่ยมันก็ต้องรู้นะ
อืม
ว่าคนนี่เป็นยังไงพฤติกรรมเป็นยังไงใช่ไหมมันต้องใช้คำพูดที่เราดูตำรวจในต่างประเทศเนี่ยเราดูเห็นไหม
อืม
แต่เราไม่ต้องไปถึงขั้นขนาดนั้นหรอกคือพูดขอเชิญเขาขออนุญาตตรวจอะไรต่างๆนะ
อืม
มันเขาก็ยินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้วนะ
ครับ
แต่พอไปใช้น้ำเสียงไม่ดีอะไรไม่ดีนี่เหมือนกับเขาเป็นโจรมาจากไหนเนี่ย
อืม
ไอ้อย่างนี้มันไปละเมิดเขานะอันนี้ไม่ดีก็ฝากมีร้องเรียนมานะ
ปรับซะปรับเปลี่ยนซะ
ก็
จะได้
อย่าให้มันมีพฤติกรรมแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
ครับ คือเห็นใจนะในการทำงานอย่างเนี้ย
คืออย่าคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่แล้วมันมีอำนาจเหนือกว่าเขาไม่ใช่
อ่า อืม
แล้วระหว่างคุณปฏิบัติหน้าที่เนี่ยอำนาจหน้าที่ที่ได้รับมอบมาเนี่ยมันอยู่แค่ไหนกฎเกณฑ์นะครับแล้วมันมีเรื่องของวินัยด้วย
ครับ อืมอืม ครับ
อย่าลืมนะครับประชาชนนี่เขาก็คือประชาชนนะเขาเป็นผู้เสียภาษีนะครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าเขาทำไม่ถูกก็ว่ากันไปแต่ขณะเขาทำผิดนี่คุณยังเป็นเจ้าหน้าที่ยังไปทำเกินเลยจากที่กฎหมายเขาให้อำนาจมาไม่ได้นะ
อืม
ผิดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องฝากไว้
นั่นสำคัญใช้วาจาสุภาพหน่อย
ต้องสุภาพฮะต้องสุภาพนะครับไม่ใช่ไปเปลี่ยนชื่อเป็นสุภาพอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ได้นะ
ครับ
<laughs> นะครับบอกผมสุภาพแล้วว่าผมชื่อสุภาพไม่ใช่นะ
นะฮะ เออมันลำบาก
อ้าว
เพชรบุรีมีเรื่องของบ้านมั่นคง
เป็นไงฮะ
อยู่ในเขตของบ้านแหลมทีนี้มองในภาพรวมทั้งประเทศวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของบ้านมั่นคงนี่แหละครับ
ครับ
รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเขาเป็นตัวแทนรับเรื่องร้องเรียน กับกลุ่มสอช.
เพชรบุรีก็มีกลุ่มสอชนะ
สอช
สมาชิกสภาองค์กรชุมชน
ครับ
นะฮะ จำนวนตัวแทนจากทั่วประเทศเนี่ยเขาคัดส่งคนไป9คน
ครับ
ซึ่งมีตัวแทนจากคณะกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์แห่งชาติเข้าร่วมเจรจา ในกรณีที่ จะมีการปรับเปลี่ยน
ฮะ
ความรับผิดชอบของโครงการบ้านมั่นคง
ครับ
ซึ่งเดิมเนี่ยอยู่กับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.
ครับ
เขาก็จะโอนไปให้การเคหะแห่งชาตินั่นคือในความประสงค์แรกแล้วก็มีการคัดค้านกันขึ้นมาแล้วก็มีการเข้าไปยื่นหนังสือในวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
นะ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าจะไม่มีการโอนย้ายโครงการบ้านมั่นคงให้ไปอยู่ในความดูแลของการเคหะแห่งชาติ
ครับ
แล้วก็ยังคงให้งบประมาณกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.เช่นเดิม
ฮะ
ตามที่สมาชิกของสอช.ทุกจังหวัดรวมถึงเพชรบุรีเนี่ยมีความประสงค์เช่นนั้น
ครับ
ซึ่งยุทธศาสตร์5ปีของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยก็ยืนยันว่า งบประมาณในการสนับสนุนเรื่องนี้เนี่ยมีแน่นอน
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ย ต้องรอเข้าเสนอต่อคณะรัฐมนตรีอีกทีหนึ่งบ้านมั่นคงเราจะอยู่แถวโซนบ้านแหลม
เดี๋ยวขยายง่ายๆบ้าน
ครับแถวบางคุณไทร
ใช่
มั่นคงเนี่ยเป็นโครงการของกระทรวงของกรมพัฒนาสังคมนะหรือเปล่า
ไม่ใช่บ้านมั่นคงเนี่ยเป็นต้นแบบของโครงการบ้านเอื้ออาทรเกิดโดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.
ครับ
คืออยู่ของกรมไหนกระทรวงไหน
ไม่ได้ไม่อันนี้มันเป็นองค์การมหาชน
ไม่มี
อ๋อ
พอช. เนี่ยมันแปรรูปมา
ครับ
มันเป็นการสนับสนุนจากภาครัฐให้งบประมาณ
เป็นงบของ
เป็นงบของกระทรวงการคลัง
พอช
โอนให้กับสถาบันองค์กรชุมชนซึ่งเป็น
พอชดูแล
ใช่เป็นองค์การมหาชน
พอ สมาชิกเขาทราบข่าวว่าจะไปให้การเคหะดูแล
ครับ
เขาไม่เห็นด้วย
ใช่
เพราะเขารู้ประวัติ เขาไม่มั่นใจ
<laughs> นะ
เขาไม่มั่นใจก็ต้องพูดกันตรงๆ
เดี๋ยวเท้าความที่อาจารย์ถามเมื่อกี้นิดหนึ่งบ้านมั่นคงเนี่ย คือเกิดจากพื้นที่ที่มันมีความแออัดยัดเยียดหรือสลัม
อืม
แล้วก็เกิดความคิดโดยการให้คนในสลัมนั้นเนี่ย
ครับ
มารวมตัวกันบริหารพื้นที่เอง
ครับ
โดยมีการจัดระเบียบวางผังเมือง
อ่า
ครับ
ในกลุ่มพื้นที่นั้นเนี่ย
ครับ
อย่างเป็นระเบียบมีผังชัดเจน
ครับ
โดยเบื้องต้นเนี่ยอาจจะไปขอซื้อรวมตังกัน
นะ
ไปขอซื้อที่จากนายทุนที่นั้นหรือที่ใกล้เคียง
ครับนะ ฮะ
เพื่อที่จะจัดทำเป็นผังเมืองขนาดเล็ก
ครับ
ในตำบลในหมู่บ้านตัวเองเนี่ย
ฮะ
ครับ
แล้วก็มีการ ออกแบบก่อสร้างบ้านที่มันมั่นคงถาวรหน่อย
ใครสร้าง
ก็คือชาวบ้านเนี่ยระดมทุนกันลักษณะคล้ายๆสหกรณ์
สหกรณ์คือกู้เงินอาจจะหาแหล่งเงินทุนเข้ามาสร้าง
ทำโดยกลุ่มตัวเอง
แล้วก็ในเมื่อเขาก็ระดมทุนเองแล้วจะไปให้การเคหะได้ไงก็ยังงงๆ
ก็มันมีข่าวลือ มันมีข่าวลือแต่เรื่องของบ้านมั่นคงที่พูดจากหลักการของคุณปริญญาพูดเนี่ย
อันนี้คือหลักการนะ
แต่ว่าได้ดำเนินการกันมาหลายปีเนี่ยในทางปฏิบัติมันก็ยังไม่ได้เดิน
ในทางปฏิบัติ ไปไม่ถึงนั้น
ไปไม่ได้